สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาเด้อเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ปาดโถ ทางทงนากับพี่น้องเอ้ย หน้าไหใหญ่เฮาก็เริ่มมีสีเขียวแล้วบัดนี้ พระเอกน้อยข่อยก็นอนพระเอกน้อยข่อยก็ได้ เออขี้หมิ่นได้ผลอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เฮาเอาขี้หมิ่นสดๆนี่มาทาอีกรอบหนึ่ง เมื่อคืนนี่ก็ทาให้เทื่อหนึ่งแล้วก็ตอนกินข้าวเที่ยงแล้วก็ทาให้เพิ่นจนว่ามือแม่ก็จนเหลือง ทาหัวให้เพิ่นนี่รู้สึกว่ามันโยบลงอยู่ เพราะว่านี่ตะปูตะปีกอยู่ยุงเป็นพิษแฮง ไคแน่มื้อนี้ทาขี้หมิ่นสดๆ ข่าวว่าพายุเข้า ดูดน้ำนองไปเบิด สามสี่ไร่แล้วพี่น้องเอ้ยดูดน้องน้องใหม่นั่นดูดไปสามไร่ แล้วก็น้องนี่ก็ไปอีกสองไร่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องลงทุ่งนาพุ่นละ ดูตื่นแล้วจ้า ห้องแม่ก่อนห้องแม่ก่อนเสียลงป๊าดโหสิตกอู่ละบาดเนี่ย เงยคอขึ้นมึงดูพี่น้อง จับสองมือจับละบาด โอ้ยแม่ โอ้ย เก่งแท้ แม่ แม่ โอ้ย ว้าวว้าวเป็นแล้ว แม่ก่อน โอ้ยแม่แม่เอ้า แม่อุ้มบ่ แม่อุ้มบ่ อุ้ยว้าวเป็นเลยเด้อ แม่อุ้ม ไปไหน อุ้มนะ อุ้มก่อน แม่ แม่เออแม่อุ้ม โอ้ อ้าว โอ้ยว้าวเป็นแล้วปะลุงอุ้ยบังดู อยากลุกแฮงแม่อุ้มก่อน แม่อุ้มก่อน แม่อุ้ม แม่ เออแม่โอ้ย อุ้มอุ้ม อุ้มก่อน แม่อุ้ม แม่อุ้มอุ้ย แม่อุ้มมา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 ไอแม่เอาลูกมา อืมอืมอืมเดี๋ยวตก เบิ่งดูป่าลุงเอ้ยแขวหาเหลี่ยม ห้องแม่ก็ได้เลย แม่บัดนี้ทำสิใช่แม่บัดนี้โอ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 ้ไปทางใดข้างอื่นข้างกกนี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเป็น เร็วเร็วสวัสดีครับก่อน แม่แม่อยู่ตื่นมาแล้วแกแม่แม่อ้ำแม่อุ้ม เบิ่งดูนะ เบิ่งดูแก้มต้นๆนี่ไอ้ตายิกตาฟัดแท้ๆปลาลุงว่ะ แม่อ้ำแม่อ้ำ แม่อุ้ม แม่อุ้ม สิไปทางไหนลูกสิไปทางไหนลูกสิไปทางไหน โอ้โอ้โอ้อูสิตามหัว อยู่เถียงนากันสองแม่ลูก พอดาวลงไปโลกะแล้ว น่ะ น่ะ น่ะเพิ่นกี่ดื้อนี่น่ะ ผู้ผู้ผู้ปูมาแล้วผู้ พ่อปูมาแล้วผู้ พ่อปูมาแต่เลี้ยงงัวเลย น่ะน่ะโอ้โอ้โอ้ยมาแล้วแล้ว พ่อปูไปอัดน้ำ พ่อปูก็ออกมาคู่มือเลยแล้วเขาไปเลี้ยงงัวพี่น้องเลยไม่ได้มากินข้าวพร้อมกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ็ดอีหยังอันนั้นน่ะ แม่ดูแม่ก่อน แม่ แม่ ห้องแม่เร็ว แม่ <laughs> สร้างบางนี้หน่อยนี่เด้ พระเจ้าดำนาแซวแซวดำนาแรงปะลุงเลย ดำนาลอกแรง เออ เจ้าผัวแล้วบริยานให้ได้ไหน <laughs> เอาผู้ อดีตไปใช้ กินหมากอันนี้ก่อนเท่าก่อน นี่ มาคุ้งหมู อืมดกดกจักหน่อยเขาบ่มักกิน เพิ่นอยากไปไส แม่ไปเปิดน้ำให้อาบก่อน
ก็กดหัว ก็กดหัว
ถือขนมไปส่งพ่อ พ่อบอกว่าหิวข้าวลูกกาอยู่ ขนม โอ้ได้ยอดอยู่ได้นี่ซอยถือขนมผู้ได้นี่ โอ้ปลาลุงเอ้ย คนหน่อยซอยถือขนม ถือให้มันหอดพ่อเด้อ เนยลองดูน้องซอยถือขนมนี่เนย ถือให้มันหอดพ่อเด้อจังถิ่มเด้อ หิวขนมได้ป่ะลุง หิวขนมไปให้พ่อเออเดือนมันเด้อไปถิ่มพ่อไปได้กินเด้อ อือ โอ้ได้ย้อนอยู่ได้นี่ อือ เดี๋ยวป้าได้มัน เอ้ยนาซ่าไปได้กินได้นี่ น่ะเฮ้ยสิป้า <laughs> พี่กันนะไปส่งพ่อให้พ่อเร็ว อ่ะพ่อมาเอาเร็ว มานะคนหน่อยเร็ว กินมัดก้า
งามบ่ปะลุง
อืมงามอยู่งามอยู่
หิวขนมก็ได้นี่นะ
อืม
<laughs> บ่เห่า
ยืดอ่ะ
กินขนมก็ได้
ให้พ่อเร็ว
ป้าซะป้า
ให้พ่อเร็ว
ป้า
ให้พ่อกินเร็ว
ป้า
ให้พ่อเร็ว
ป้าเร็ว
อืมเลยนะจ้า
ป้า
มาเลยให้พ่อเร็วบัดนี้ให้พ่อหอดแล้วหอดแล้วถือมาเดี๋ยวเที่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถือลงมาหอดเที่ยงมาหอดทงหน้า เอาไปให้เร็วไปให้เอื้อยกินน้ำ
ป้าวันนี้ เอาหน่อย
ป้า
ป้าเลยแม่
บ่ให้บ่ ให้ได้ไหมให้พ่อกินได้ไหมพ่อหิวได้ไหม บ่ให้ได้ป้าลุงเลยบาทนี่ป้าลูก ให้กิน
มาขอซะเอาได้ไหมนี่ เอาได้นี่ป้า เอาแล้วบ่ให้ยังไม่หิวเนี่ยเธอ
ใครมาลกตาไปดำมาพี่ ไม่เถาบอกให้พ่อหยอยบ่
เอามาหน่อย
เอามาลูกให้พ่อ ให้ไปให้พ่อกินเลยเสียเวลาเลยนี่ มาลูกอืม เด้อนี่ อ่ะมาลูก อืม แม่น้องราชากับแม่น้องเนยมาพี่น้อง
อืม เป็นไง
มามายิบเอามายิบเอา
เฮ้ย ป้า
มาเนี่ยอยากได้กระกระเป๋าอันลาบูบูว่ะค่ะ อยากได้กระเป๋าอันบูบูวิบีอีกมาแต่ไซล่ะ มาแล้วพี่น้องหลายคนอยากเห็น มาเอาไว้ แม่น้องนัชชากับแม่น้องเนย เห็นบ่บัดนี้
เด็ด
ดีแล้วบ่อยากดีว่ะ
ดูเด่น
เอาเลยแม่ไปเถานะกินกินเลย กิน มาหิวมาหายได้นี่
หิวเขาเฮ้ย
มาตื่นพอดีเลย น้ำเลยหิวมาหาย แม่น
สุดเตะแล้วเราบอกเขาสวยน่ะ
ขายตัวเหรอ
เดี๋ยวบ้านไม่ถามสมาร์ทให้
ผมอยากขนมเลย
อืมกินกินมาห้ามหน่อยเอามาส่งได้นี่
น้ำหน่อยหิว
อืม
เอ้ยเอ้ย
โอ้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 มึงดูเห็น
เอ อตื่นบ่ฮักก็ตื่นบ่
ตื่น
เอาอีก
เอาอีก
อีกหน่อย
ที่มาน่ะดีใจ
ยัง ยังวะนี่
เอามาหยิบเอาอีกลูกเอา
ว่าอะไร
อีกกิน
เนี่ย
เอา
ยังหัวเลย
ซากรวยใช่ไหม ไข่หมกเต็มคอเลย
ไม่ได้รับเจ๊พนะ
ห้ามมึงเลย ห้ามมึงเลยห้ามมี
ผมบ่มีมัด
หน้าตามาจาก เออดูดูจับดูดูดูเออดูดู คนป่าเลย
เลยเด็ก
ผมก็บ่มัด
เออดู
นี่น่ามาแล้ว
ห้ามเลย
มาจากเผ่าได้นี่ฮะ
มันคือผ้าใครคือผมก็บ่มัด
มาจากบ้านดง
มาจากเผ่าได้นี่
อ่า
เผ่าอยู่แถวป่าบ่
ลาบูบูนี่
เผ่าลาบูบูบ่
ห้ามได้แถวท้าท้าห้ามเลย
บ่ถามบ่จะถาม
น่าอยากได้ลูกกระตาบูบู เอ้ยอยากได้ถุง
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย อืมมีแต่ดอกใหญ่ๆนะสะออนเด้ เห็นอยู่นี่จะต่อให้นะมาทำยางไปเบิ่งลูก แคนตะกร้าเลยนี่พี่น้องเฮ็ดนี่นี่ลกกาอยู่นี่นี่ เฮ็ดบดนี่มันออกทุกปีเลยให้ตะกร้านี่ ป้าดอกใหญ่ดิ ไว้ป่นไว้ซุปพี่น้องเอ้ย มือได้ว่าไอแม่ซุปนะเมื่อวานนี้แม่จะเก็บหรือมือก่อนนะ
เก็บไว้ก่อนได้ไหมพอเมื่อ พอเมื่อช่วย เก็บไว้ดีแหละเมื่อเมื่อเมื่อเราสุบนะ
มือเฮาบ่อยู่นี่
เออ
ว้าดอกใหญ่นี่ไรมีแต่ดอกใหญ่ๆสะออนเด้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ยังไปเบิ่งรู้อยู่พุ่นนะ
เออเออเดี๋ยวย่างไปเบิ่ง นี่ไปลุงเลย เฮ็ดบด มันออกแต่ตอนั่นตอเดียวพี่น้องเอ้ยมาเฮามาหาเบิ่งเท่านี้บ่ออก เดี๋ยวสิเก็บก่อนมาเนี่ย เอาไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดมีแต่ดอกใหญ่ๆสะออน ไปหาไปเก็บเห็ดบดลูก เก็บเห็ดบดกัน
อืม
ไปดิไปลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
มา
สวัสดีท่านว่ะ
บอกเลยสะออนเลยเนาะพี่น้อง แคมตะกร้านี่เลยพี่น้องจ๋า
นี่
อืม เอาเก็บเก็บดิ ป้าโถเห็ด ดอกใหญ่เกินให้พระดาวเบิ่งด้วยค่ะ
พอแล้ว
ปลาตัว ไปสุกมาแรงจ้ะ
เห็ดปวกเห็ดปวก อืม ใหญ่เกินเนาะฮะดูดิ ป้าพอสูบเซยได้ค่ะ พอสูบแรงเซย เบิดบ่
มีจักดอกเห็ด
ให้พระดาเบิ่ง
เล่น
พอได้สุกอยู่บ่
พอได้แล้ว พอสุกอยู่แล้ว
กันเฮากินน้ำหรือบ่พอว่าสิ
กินมาแรง
ข้ากินน้ำนะบ่พ่อดอก
ก็กินแล้ว เรื่องเหรอวะ
เฮากินน้ำก็ได้นะ
เออ
มื้อนั้นยังกินน้ำดอก
แล้วสิว่าไปกินอยู่ห้องน้ำแล้วสิว่า
จะกินได้กี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายคนก็จะเห็นมะข้อเรือหลายส่ำใด มือหนึ่งนั่นประมาณสิบกว่า ครัวเฮือนพี่น้องเอ้ยมาเอา เที่ยวมาเอาต้นเดียวนี่ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้หวงพยาก็มาเอาไปกินหั้นนะ จนหงามันหักหมุนเบิดละ เบิ่งดูบ่ให้ปลาลุงมาเบิ่งโม่นี่ ให้เขาสิบ่มาลักเอาเป็นคอกงัวเลยพี่น้องนี่ หมูเขาเอง สองสามหน่วย หมากหน่อยหมากหนึ่งนั่นเสียแล้ว หน่วยใหญ่แล้ว ลงหันหน่อย ตอนนี้จนค่ำมันก็ยังมาเอาอยู่ คอกงัว หลายคนนะเอานะ พอยากก็กิน ต้นมะขอเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองทำไมวะ อึ๊บ เบิ่งงัว พอปูเลี้ยงแล้วก็เอาเขาคอก พอปูสิเมื่อแล้วก็ พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมเด้อพอกันคลิปหน้าสำบายดี